ztec รุ่น MagCase ครับที่มีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบฮะก็คือแบบใสแล้วก็แบบขุ่นครับสำหรับเคสรุ่นนี้นะฮะได้ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับสายคนที่ชอบดูหนังดูซีรีส์เลยทีเดียวครับเพราะว่าด้านหลังของตัวเคสนะฮะมีขาตั้งในตัวครับที่สามารถจะปรับวางได้อิสระแล้วก็หมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และที่ชอบเลยก็คือปรับระดับได้เยอะมากๆครับทำให้เราสามารถดูหนังได้สบายๆทุกองศาเลยครับแถมแข็งแรงทุกระดับด้วยนะและด้วยความที่เคสรุ่นนี้นะฮะเป็น MagCase ด้วยครับทำให้สามารถจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์แม่เหล็ก MagSafe ได้เลยฮะซึ่งตัวแม่เหล็กนะครับก็ยึดเกาะแน่นมาก ตัวปุ่มกดเองนะฮะก็กดใช้งานง่ายครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมีความบางเบากำลังดีเลย ztec MagCase รุ่นนี้นะฮะยังมาพร้อมกับการป้องกันการตกและการกระแทกด้วยขอบกันกระแทกอย่างดี และก็มีมุมการตกทั้ง สี่ มุมครับ รวมถึงขอบเลนส์ด้านหลังนะฮะที่นวดปกป้องเลนส์กล้องอย่างดีเลยครับแถมดีไซน์วัสดุอย่างดีทั้ง สอง แบบครับใส่แล้วสวยเลยฮะเทียบให้ดูทั้ง สอง แบบเลยครับ แล้วจะบอกว่านะฮะเขาแถมฟิล์มกันมองมาให้ในกล่องด้วยครับสำหรับเคสรุ่นนี้นะฮะมีตั้งแต่ iPhone สิบสาม ไปจนถึง iPhone สิบห้า เลยครับ ใครชอบรุ่นไหนหรือว่ากำลังมองหา